มาดูสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในภาคใต้กันบ้างนะครับ ตอนนี้คลัสเตอร์โรงเรียนสอนศาสนาในจังหวัดยะลายังคงเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ แล้วก็พบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่อง บางส่วนนะครับมีการหนีการกักตัว ซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถติดตามตัวมาตรวจเชื้อได้แล้วครับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลารายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 จากคลัสเตอร์โรงเรียนสอนศาสนา ที่บ้านเปาะยานิตำบลสเตงนอกอำเภอเมืองยะลานะครับที่มีนักเรียนเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยไม่ผ่านการคัดกรองหาเชื้อ ด้านนายแพทย์สงกรานต์ไหมชุมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยะลาเปิดเผยข้อมูลจากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 12 จังหวัดสงขลาขณะนี้คลัสเตอร์โรงเรียนสอนศาสนามีการแพร่เชื้อโควิด -19 ไปแล้ว 12 จังหวัดของภาคใต้ยกเว้นจังหวัดชุมพรและระนองครับ รวมผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์นี้มีจำนวนทั้งสิ้น 190 คนและได้มีการส่งตรวจรหัสพันธุกรรมภายในห้องแลบศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์กรุงเทพว่าเป็นสายพันธุ์แอฟริกาใต้หรือไม่นะครับซึ่งจะต้องรอผลการตรวจ 1 สัปดาห์ ส่วนที่จังหวัดกระบี่มีนักเรียนที่เดินทางกลับมาจากโรงเรียนสอนศาสนาและหลบหนีกว่า 20 คนกระจายอยู่ในหลายอำเภอนะครับเจ้าหน้าที่ติดตามทำการตรวจสอบแล้วก็พบว่าติดเชื้อทั้งสิ้น 15 คน แพร่เชื้อไปยังบุคคลใกล้ชิดอีก 4 คนรวมคลัสเตอร์นี้มีทั้งสิ้น 19 คนครับและมีกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูงทั้งบุคคลในครอบครัวและผู้ที่ร่วมกิจกรรมทางศาสนารวมทั้งสิ้น 30 คนขณะนี้อยู่ระหว่างรอผลตรวจเชื้อกักตัวตามมาตรการการควบคุมโรครวมไปถึงรอคำยืนยันอย่างเป็นทางการจากห้องแลบ จากส่วนกลางนะครับว่าเชื้อที่ติดนั้นเป็นสายพันธุ์แอฟริกาใต้หรือไม่ครับ